เราจะถ่ายเมนูให้ดูกัน อันนี้จะเป็นเมนูนะคะ นี่ ปลาเลือกจีนแคบหมู โอ้โห น่ากินหมดเลยค่ะ เรามาดู
เรียกน้ำย่อย
เรามาดูอาหารเรียกน้ำย่อยกันนะคะ อันนี้ขนมเปี๊ยะนะคะ กินแล้วเปี้ยเปี้ย กินแล้วเจ็บตัว
สดใหม่
อร่อยก็ตรงแม่ค้าขายของนี่แหละค่ะ
ขนมที่กินแล้วเจ็บตัวก็คือขนมเปี๊ยะนะคะ
อืมอร่อยมากเลย
เขาบอกว่าเขาทำสด
ใหม่ทำเองด้วย มันใหม่จริงนะ
อร่อยมากเลย
อร่อย
นุ่มมากเลยอ่ะ
ซื้อไปฝากแม่นะคะเดี๋ยวแม่เกดซื้อไปฝาก
อร่อยมาก
อันนี้คือไส้ข้างในนะคะ
ไม่กระด้าง
ไม่มีความกระด้างมีความนุ่มเนาะ เนี่ย
นี่ทำของขาย
อุ้ยแม่ร่วง
เปี๊ยะไข่เค็มค่ะ
เปี๊ยะไข่เค็ม
อร่อยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะรีวิวค่ะ
อร่อยค่ะนุ่ม ใหม่สดตามที่เจ้าของร้านบอกนะคะทำทุกวัน
ของนักเกตก็เป็นบะหมี่ต้มยำนะคะ ต้มยำ หมูสับ ร้านนี้คือชื่อร้าน ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำชากังราว อยู่ที่หน้า ค่ายนเรศวร ชะอำนะคะ อันนี้ก็ที่ร้านนี้จะมีเป็ด หมูแดง หมูกรอบ แต่ที่ ดังที่สุดใช่ไหมเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ ราคา 45 บาทต่อชาม ก็ติดถนนใหญ่เลยค่ะ มาแวะกันง่ายๆ ใช่ไหมน้องพลอย
ใช่
ของน้องพลอยเป็นบะหมี่เช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้พี่รักก็จะทำการเปิบแล้วนะคะ
ของพี่รัง basic ค่ะ
เบสิก
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใส นี่นะคะ ทีมงานคุณภาพของเรา จะเปิบแล้วนะคะ กินเปิบเปิบ คนนี้
ตั้งแต่เมื่อคืนบอกเลยสิคะ
หิวกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ คือแบบว่า
เมื่อคืนลืมถ่ายคลิปให้ดูว่าพวกเราเลิกงาน5 ทุ่มครึ่งนะคะ ตามหามาม่า
น่ากินมากเลย
อร่อยมากเลย
อันนี้ใส่ไข่ไม่ต้อง